สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ตอนนี้เพื่อนๆอยู่กับรายการ Oh yeah Inspire นะครับ ผมแจ็คกี้ Oh yeah นะครับ วันนี้มาทำหน้าที่เป็นพิธีกรนะครับ แทนพี่โดมของเรา ซึ่งพี่โดมของเราเนี่ยได้เดินทางไกลไปแล้วนะครับ แล้วก็ผมก็ต้องสืบสานงาน Inspire ตรงนี้ให้กับเพื่อนๆ แล้วก็แฟนรายการเนี่ยติดตามกันต่อไป ซึ่งวันนี้ผมมีอีกตำนานหนึ่งนะครับ ที่อยากจะเชิญเพื่อนๆทุกคนเนี่ยได้มารู้เรื่องราวเกี่ยวกับศิลปินที่เป็นระดับตำนานอีกคนหนึ่งนะครับ มีเพลงฮิตต่างๆมากมายในยุค เก้าสิบ นะครับ ทั้งเพลงรู้ไหม เพลงคำอุทธรณ์เพลงเพียงเธอหลับตานะครับ เพื่อนๆจำกันได้แล้วใช่ไหมครับ ดังนั้นเนี่ยเดี๋ยววันนี้เราไปพูดคุยกับพี่มอนะครับ พี่มอกระจายครับ สวัสดีครับพี่มอครับ
สวัสดีครับ
พี่มอครับ พี่มอเป็นคนที่ไหนยังไงครับพี่มอครับ
เอ่อเป็นคนกรุงเทพ
เป็นคนกรุงเทพนะครับ
แต่ว่าคือสมัยก่อนนู้นน่ะเอ่อคำว่ากรุงเทพเดี๋ยวมันยังไม่มี นี่บอกอายุแล้วนะครับ <laughs> สมัยก่อนจะเป็นฝั่งธนบุรี
ครับ
พระนครนะภายหลังก็มาเปลี่ยนเป็นกรุงเทพมหานครครับก็เป็นคนฝั่งธนแต่คือตอนนี้เป็นคนกรุงเทพเต็มตัว
โอเคนะครับ แล้วก็พออ่าเราเราเกิดที่กรุงเทพใช่ไหมครับ แล้วก็เราเราศึกษาที่ไหนครับพี่ พี่เรียนที่ไหนฮะช่วงเด็ก
เอ่อตอนนั้นบ้านอยู่แถวราชบุรณะเขาเรียกประชาอุทิศอยู่ใกล้กับเขาเรียกอะไรสวนธนบุรีลมอะไรมันเป็นเป็นใครๆย่านนั้นจะรู้จักบทฝั่งธนนะครับก็โรงเรียนอยู่ปากซอยบ้านก็เดินแค่เดินออกจากซอยไปก็เข้าโรงเรียนได้เลยเรียนตั้งแต่ชั้นเตรียมเป็นต้นไปครับ
ๆครับ จนเข้าช่วงประมาณมปลายนะครับ
เอ่อจนไปช่วงประมาณเอ่อปสามเดี๋ยวออกตัวก่อนเพราะว่าพี่โบเป็นคนที่เก่งมากตั้งใจเรียนย้ายโรงเรียนบ่อยใช้โรงเรียนเปลืองนะครับ <laughs> พอถึงปสามไม่ค่อยเรียนแล้วจะคุยกับเพื่อนอะไรเงี้ยเสร็จแล้ว ไม่ผ่านครับไม่ผ่านนะปสามไม่ผ่านไปเรียนซ้ำชั้นพอซ้ำซ้ำเสร็จแล้วก็พออีกปีขึ้นปสี่ย้ายโรงเรียน ไปเรียนกับเพื่อนซึ่งเพื่อนแถวบ้านเนี่ย จะไปเรียนอีกที่หนึ่งซึ่งก็ไม่ไกลจากบ้านมันก็ย้ายตามไปไปเรียนปสี่ <laughs> ยันปเจ็ด แล้วก็ สมัยก่อนจะเป็นมศหนึ่งอะไรเงี้ยนะเขาจะเขาจะเรียกไม่เรียกมสมัยก่อนมศ ก็มศหนึ่งก็เรียนโรงเรียนแถวย่านแบบใกล้ๆบ้านหมดเลยในละแวกนั้นเนี่ยจนมศสามไอ้เลขสามไม่รู้เป็นอะไรกับพี่มอจนมศสามพี่มอเกเรอีกพี่มอไม่ผ่านอีก
โอเค แล้วยังไงต่อครับพี่
ก็เลขสามมันเป็นอาถรรพ์ปสามก็ซ้ำพอมศสามซ้ำอีกก็เข้าไปกรุงเทพเข้าไปในกลางเมืองเลยไปสองเช้าไปเรียนโรงเรียนพระนครวิทยาลัย
อืมแล้วไงต่อครับ
จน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 จบแล้วก็ไปเรียนช่างกล ช่างกล อุตสาหกรรมหมู่บ้านครูหนองแขม อ่าก็เพื่อนอย่างเงี้ยอะไรก็ชอบเพื่อนเพื่อนเพื่อนสมัยเด็กอะเนาะ
ครับ
ชอบเพื่อนก็ตามเพื่อนเอ้ยเพื่อนเรียนช่างกลทั้งทั้งในใจยังไม่รู้นะว่าชอบเปล่า อ่าตามไปเรียนกับเพื่อน พอถึงปีสามเอาอีกแล้ว เอ๊ะทำไมเลขสามเวลาเราก็ไม่ได้คิดตอนนั้นนะตอนเด็กคิด เราก็ ไปเรียนรามกันแล้วก็เลยตามเพื่อนไปเรียนรามจนสำเร็จ
อ่าก็คือจบปวชก่อนเลย
ก็จะ ก็ยังไม่ปีสามยังไม่เลยแต่ตอนนั้นตอนนั้นปีสองมันใช้แทนมศห้าได้
ยังไม่ปีสามเลย ครับครับ
ก็ไปสมัครเรียนรามจนสำเร็จนั่นแหละ <laughs> ก็โชคดีไป
แล้ว
อาถรรพ์เลขสาม
แล้วช่วงเวลาเป็นนักเรียนเนี่ยตอนนั้นน่ะรู้สึกว่าเรา มีแววที่อยากจะร้องเพลงหรืออะไรไหมครับมันเข้ามาไหมเรื่องพวกนี้ครับ
เออ ตอนนั้นน่าจะอยู่ปหกปเจ็ดมีมีแววแล้วมีแววก็คือไปชั่วโมงขับร้อง
อ่า
ชั่วโมงขับร้องก็เฮ้ยเราชอบฟังเพลงอ่ะเราชอบร้องเพลงเล่นๆเราอะไรเงี้ย
ครับ
พอช่วงที่อาจารย์ให้ออกไปยืนร้องเพลงหน้าห้อง เราก็กล้าเพื่อนๆแบบขี้อายไม่ค่อยกล้าแต่เรากล้าเราไปยืนหน้าห้องอะไรเงี้ยแล้วก็ร้องเพลงสมัยนั้นมันจะเป็นเพลงลูกทุ่งมากกว่า
อ๋อร้องเพลง
<laughs> พวกชายเมืองสิงห์ลุงเพชรแหลมสิงห์อะไรพวกนั้นนะเออแต่เราเด็กแล้วก็ชอบเพลงลูกทุ่งสมัยนั้นยังไม่มีสตริงอะเนาะ
อ่าอ่า ครับครับ
เราก็หัดเพลงลูกทุ่งไปยืนร้องหน้าห้องคนก็ตบมือแล้วพอคนตบมือบอกร้องเพลงเพราะเพลงนี้เราก็เดินเอ้ยชอบได้ใจอะไรเงี้ยก็ฟังเพลงมาเรื่อยจนโต ที่ที่บ้านเนี่ยพี่ชายเป็นนักดนตรีเล่นอยู่วงสุนทราภรณ์อะไรเงี้ยเป็นมือกลอง
ครับ
มีกลองที่บ้านแล้วก็ฝึกตีกลองมาแล้วก็ใช้เป็นเสียงเปิดเพลงฝรั่งแล้วก็ตีกลองตามแล้วก็ร้องเพลงฝรั่งตามอะไรเงี้ยตอนนี้จะเริ่มทิ้งลูกทุ่งแล้วเพราะมันยุคสมัยมันมันใหม่ขึ้นเราจะฟังเพลงสากลแล้วก็ตีกลองก็ไปฝึกตีกลองอยู่หลังบ้านทุกวันเลยกลับจากโรงเรียนอะไรเงี้ย
อืม
พอดีเพื่อนเป็นนักดนตรีอยู่หลังบ้าน
ครับ
<laughs> เป็นมือกีตาร์ก็มาเห็นตีกลองแล้วก็ร้องเพลงเล่นๆอะไรเงี้ยก็เลยแล้วก็เวลาไปเล่นบอลกันอะไรเงี้ยเพื่อนไปนั่งดีดกีตาร์โปร่งข้างข้างสนามบอล
ครับ
แล้วพอเราเล่นบอลเสร็จเนี่ยเราก็ไปนั่งเล่นแจมกับเขาร้องเพลงกับเขาเพลงเพลงสากลแล้วก็ ไปคอรัสอะไรเงี้ยเขาก็ให้เห็นว่าเฮ้ยมึงคอรัสได้เหรออะไรเงี้ย งงงว่าสมัยนั้นการคอรัสมันไม่ใช่ง่ายๆนะ
อ่าอ่า
อยู่ๆพอเขาร้องเสียงเมโลดี้มาแล้วมอร้องคอรัสได้เลยเฮ้ยเก่งว่ะ เออร้องก็เสียงดีนะเข้าวงไหมอะแต่ว่าไม่ต้องตีกลองนะเพราะว่าที่วงขาดนักร้อง ที่วงหานักร้องอยู่
อืม
เราบอกเฮ้ยจริงเหรอจริงจริงๆแล้วเราอยากตีกลอง
อ๋อเหรอ
เราชอบตีกลองเราร้องเล่นๆเออเราฝึกกลองทุกวันเลยมันมีกลองชุดที่บ้านไง
ครับ
แล้วพี่เป็นคนสอนพี่ชายอะไรเงี้ย บอกหยุดตีกลองอ่ะได้ไหมร้องอย่างเดียวเพราะว่ามีมือกลองแล้วอะไรเงี้ย โอเคก็ไปร้องเขามีนักร้องคนเดียวแต่จะหานักร้องเพิ่มเพราะว่านักร้องเก่าอ่ะร้องเพลงไม่กว้าง คือร้องได้แบบแนวอย่างเงี้ยแล้วแนวอื่นเราไม่ดีเขาก็ต้องการเราเข้าไปพอเราเข้าไปปั๊บเฮ้ย กลายเป็นเหมือนว่าเราไปเบียดเบียนนักร้องคนนั้นโดยที่เราไม่รู้ตัว
อื
โอ้ยตายแล้วเราไปเบียดเบียนเขาเชิญนักร้องคนนั้นออก
ม ครับ
เขาพอใจนักร้องคนนี้แล้วเขาพอใจเราแล้วอะไรเงี้ยแต่เรารู้สึกไม่ดีนะแล้วเราเป็นคนดีตั้งแต่เด็กเลยนะเออเรารู้สึกไม่ดีเราไปเบียดเบียนนักร้องบอกไปไล่เขาออกทำไมเขาบอกเขาร้องเพลงไม่ดีแล้วนิสัยนิสัยเขาก็ นะอย่างนั้นนะอะไรเงี้ยบอกไม่เป็นไรเราอย่าไปอย่าไปคิดมากเขาบอกเราเรารับมอแล้วอะไรเงี้ย บอกเออเอออะไรก็ร้องมาตลอดร้องเพลงสากลเพลงแรกที่ร้องแล้วเกิดก็คือเพลง Stay แจ็คสันบราวน์
แจ็คสันบราวน์
รู้จักไหมครับ
ครับผม
เป็นเป็นเพลงที่เราโชว์ศักยภาพเสียงหลบอะตั้งแต่เด็กอะเพราะมันมีเสียงใหญ่เราก็ร้องได้ใช่ไหม
อืม ตั้งแต่เด็กเลย อืม
มันจะร้องแบบ people say เราก็ทำได้ I want yes เฮ้ยเราก็ทำได้เพื่อนมันก็ประหลาดใจไอ้นี่แม่งเลนกว้างเว้ย
อืม เออเออ
อืมเราก็ไปร้องตามโรงเรียนอะไรเงี้ยตามโรงเรียนมัธยม คนก็ชอบกัน
เอ๊ะทำไมเราเราเราถึงทำได้เลยเพราะอะไรเพราะเพราะว่าเรามีพรสวรรค์หรือว่าเรามี
ไม่ได้ฝึกครับ ไม่ได้ฝึกครับ
มีเอ่อสายเลือดจากทางครอบครัวหรืออะไรที่ที่มีความชอบในด้านนี้หรือเปล่าฮะ
อันเนี้ยเราไม่ทราบว่าบรรพบุรุษเราเป็นยังไงใช่ไหมแต่
อืม
ที่บ้านก็ไม่มีใครเป็นนักร้องนะพ่อคุณพ่อก็ไม่เป็นคุณแม่ก็ไม่เป็น
ไม่มีเลย อืม
มันมาเองเราไม่ได้รู้อะไรเลยไม่ได้ฝึกอะไรเลย
ครับ
เราฟังปั๊บแล้วเราทำได้เลย อย่างว่าลูกชายอย่างเงี้ยฟังปั๊บเขาก็สามารถเลียนแบบได้เลยลูกชายพี่หมอ
ก็ร้องได้เลย ก็แสดงว่าอันนี้มันเหมือนเป็นพรสวรรค์ในตัวเองแล้วล่ะ
น่าจะน่าจะเขาให้มาเขาให้มาครับก็เป็นนะว่าโชคดีจริงๆเราไม่รู้ว่าเรารักหรือเปล่าแต่ว่าเราทำแล้วเรามีความสุข
ให้มา
นั่นคือหนึ่งในในตัวเราว่าร้องเพลงมีคนชมว่าร้องเพราะถ้าคนชมร้องไม่เพราะเราก็คงไม่มีความสุขใช่ไหมเราก็ร้องมาเรื่อยๆร้องมาเรื่อยๆฝึกไปเรื่อยๆเสียงเพลงผู้หญิงเราก็ร้องร้องโดยที่ไม่ต้องลดคีย์
อืม
เออเราคิดเองนะไม่มีใครสอน
อ๋อเออเออครับ
เอออย่างผู้หญิงสมัยนั้นแล้วอรวรรณวิเศษพงศ์กีเลปเปิลเลยเราก็ร้องเพลงเขาไม่ต้องลดคีย์บอกนักดนตรีไม่ต้องลดคีย์ นักดนตรีก็ประหลาดใจจนชื่อนี้กระชอนฝั่งธนเลย
อืม
ไอเสียงสูงต้องให้ไอโมไอโม มีวงเดียววงจิมมี่เหมือนกันชื่อวงจิมมี่สมัยประธานาธิบดีสหรัฐจิมมี่คาร์เตอร์
จิมมี่คาร์เตอร์
ช่วงนั้นครับเขาเลยตั้งชื่อวงจิมมี่
อ๋อ
โอ้โหชื่อนี้ก็ ดังกระหึ่มเลย
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวกลับมานิดนึงตอนที่หลังจากที่เราเริ่มเรียนจบแล้วนะครับตอนนั้นเนี่ยแล้วก็ไปเข้าวงอ่าที่เพื่อนแนะนำไปใช่ไหมครับ
ใช่ใช่เป็นโชคดีครับ อ่า
แล้วหลังจากนั้นยังไงต่อนะฮะหลังจากเป็นนักร้องวงแรก
วงนั้นก็ก็จะหางานตามเออเขาเรียกโรงหนังปิดวิกสมัยนั้นนะร้อยสองร้อยก็โอ้โหเยอะแล้วไม่ต้องขอตังค์พ่อแม่อะไรเงี้ยก็เล่นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนเออพอถึงอายุยี่สิบปีก็ไปบวช บวชเสร็จพอศึกมาไปเกณฑ์ทหารก็เป็นทหารสองปี เพื่อนรอเลย เมื่อไหร่เมื่อไหร่จะจบปฏิทหารเมื่อไหร่จะเสร็จสองปีเพื่อนรอเพื่อนรอ พอปลดปั๊บเพื่อนบอกเฮ้ยเข้าวง ทำวงกันอะไรอย่างเงี้ยก็คือทำสมัยนั้นจะทำเป็นวงเขาเรียก folk song folk song ไม่เหมือนอะคูสติกสมัยนี้จะเป็นกีตาร์โปร่ง folk song สมัยนั้นจะมีมือกลองคนที่เล่น คนที่เป็นมือกลองจริงๆจะเล่น rhythm box กด
อืม
แล้วก็เป็นกีตาร์ไฟฟ้าแล้วก็เป็นเบสไฟฟ้าสามชิ้น
ครับ
แล้วก็มีนักร้อง <coughs> เพื่อนก็ตั้งวงกัน ไปเล่นที่สยามคาเฟ่เทเรียก็สมัยนั้นจะอยู่เป็น coffee shop อยู่ใต้โรงหนังสยามซึ่งถูกเผาไปแล้ว <laughs> ตอนนั้นณตอนนั้น <laughs> นั่นตอนนั้นเกิดโอ้โหเป็นเด็กเมืองกรุงแล้วเราเออเป็นบ้านเลยก็ เล่นอยู่รอบนึง <coughs> ช่วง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 บ่ายสามเพราะร้านเขาเปิดสิบเอ็ดโมงอะ
อือฮึ
มันเป็นเหมือนเขาเรียกอะไรสยามคาเฟ่ทีเรีย
คาเฟ่ทีเรีย
ใช่สิบเอ็ดโมงเขาจะเปิดให้นั่งทานอาหารฟังเพลงเบาๆกันอะไรอย่างเงี้ยครับอืมก็เล่นไปเล่นมาตอนกลางคืนมีวงบลันดีอ่ะ
อ๋อวงอะไร
เฮ้ยออสบลันดีตอนแรกเราไม่รู้จักวงบลันดีเล่นตอนสองทุ่ม
ครับ
ตอนนั้นวงวงนั้นน่ะขออนุญาตเอ่ยแล้วกันครับก็เขาก็
อืม
เล่นอยู่ตอนสองทุ่มแล้วเขาไปออกเทป
ครับ
พอดีเพลงเขาดัง งานเขาเยอะเขาเลยต้องออกเขาก็เลยมาติดต่อพี่มอ ว่างไหมช่วยแทนวงนี้หน่อยเขาไปคุยกับทางร้านอะไรเงี้ยทางร้านก็โอเคว่าเห็นเราเล่นดีลูกค้าติด โอ้ยได้สองช่วง
อืม ลูกค้าเริ่มติดแล้ว
โอ้โห ตอนนั้นเงินเดือนเกือบหมื่นในสมัยนั้นสองช่วงโอ้โห
โอ้โหเยอะนะ
โอ้โหเยอะเยอะครับสองช่วงเล่นแต่ว่าเล่นเสร็จแล้วก็เดินอยู่แถวนั้นนะเป็นบ้านตัวเองอ่ะ
อืม
พวกพารากอนยังไม่มีเลยเป็นศูนย์การค้าสยามดิสคัฟเวอรี่อะไรพวกนั้นนะใช่ก็เดินเล่นกันพอสองทุ่มก็เล่นต่อมีความสุขมากตอนนั้นก็ลูกค้าติด
ใช่ฮะ ใช่ใช่ใช่ อืม
ติดวงนี้ชื่อวงวงสปาร์คเปลี่ยนจากจิมมี่วงสปาร์ค
วงสปาร์ค อ่า
วงสปาร์ค
เป็นชื่อวงนี้เป็นเล่นแบบ
<laughs> แล้วแบบ folk song
โฟกซอง
ใช่ใช่คนชอบมาจะติดวงเราอะไรเงี้ยเราก็เริ่ม
ครับ
ไปตรง
ตอนนั้นเล่นเล่นเพลงอะไรให้พวกโฟกซองที่ที่ร้อง
อ่า ตอนนั้นเพลงที่เรา ทำให้เราได้แบบอยู่ตรงนั้นได้นะต้องขออนุญาตพูดเลยเพลงพี่แจ้
เออ อ๋อเหรอ
<laughs> ไม่ใช่แกนเอ็กนะพี่แจ้
เออเออ
พี่แจ้โดนพลแก้วการนะโอ้ทุกเพลงที่สุดของหัวใจอะไรพวกแสนรักเงี้ย
อ่าโอ้เพลงนี้ดีมาก
อันนี้เมื่อก่อนหนุ่มๆร้องแผ่นคนคนมาคนมานั่งฟังหน้าเวที เปิดเทปเปล่าเปิดเทปหรือเปล่าแล้วก็โอ้โหเราร้องเพลงเหมือนพี่แจ้เลยเว้ยดีใจ
อืม อ่า
ได้ใจต้องเลียนแบบให้เหมือนแบบแบบ คนตบมือกันทั้งร้านแล้วก็
อ่า
มีความสุข
อืมฮึ
ทำให้คนเขามีความสุขด้วยอาชีพเรา
อืม
ก็เลยแบบมีเขาเรียก มันมีประสบการณ์มากขึ้นเรื่อยๆ ไปร้องเพลงของเพลงไทยเพลงฝรั่งเพลงนี้ใครมีเทคนิคอะไรยังไงแล้วก็ฟังไว้อย่างเพลง Stevie Wonder Just Call หรือว่าอะไรเงี้ยเราก็เอาเข้ามา อย่างเงี้ย
ก็ก็คือพี่มอเริ่มมาจากเพลงเป็น easy listening ก่อนถูกต้อง
ใช่ Easy Listening ครับ
ไหมฮะ อ่าแล้วก็เล่นโฟกซองมาก่อน
ใช่
แต่ว่าเล่นทั้งสากลด้วยทั้งเพลงไทยด้วย
ใช่ครับ
เล่นที่สยามสแควร์
สยสยามครับ
ถูกไหมฮะคือจุดเริ่มต้นตรงนั้นเลย
ใช่ครับ จุดเริ่มต้นเลยอยู่ที่สยามสแควร์ใช่
ที่ที่อ่าสยามสแควร์โอเค แล้วแล้วหลังจากนั้นนะครับค่อยๆเล่นพัฒนา
ขยับไปราชเทวีราชเทวีตรงสะพานหัวช้างที่สมัยนี้จะเป็นฮาร์ดร็อกคาเฟ่
วงมาเรื่อยๆอ่า ครับ
แต่ไม่ใช่ฮาร์ดร็อกคาเฟ่จะเลยไปหน่อยก็เป็น Easy Listening เหมือนกัน
อ่าเป็นร้านเป็นเป็นบาร์หรือว่าอะไรฮะ
ตรงข้ามโรงแรมเอเชียเออจะเป็นอย่างนี้เลยเหมือนกับสยามเลย
เหมือนสยามเลย
ใช่แล้วก็ไปแถวประตูนะก็ร้านอย่างนี้หมดเลยก็วิ่งรอบกันคืนหนึ่งสามสี่ที่ก็โอ้โหนับว่าน่าจะรวยแล้วตอนนั้น
อ่า ใช่ไหม
<laughs> ใช่แต่ก็เก็บเงินได้ใช้ได้อยู่
เออเออ
ใช่มีความสุขมากเลยตอนนั้น
ก็คือคือคือการร้องเพลงในกลางคืนเนี่ยโอ้ตอนนั้นใช้เสียงเยอะนะ
โอ้โห <coughs> เหนื่อยมาก
แล้วร้องยาวด้วย
ครับเชื่อไหมว่าเจ้าของเป็นฝรั่งทั้งผัวเมียเลยที่สยาม ไปเปิด ไนท์คลับอยู่ใต้โรงแรมอยู่แถวสุขุมวิท
ครับ
ก็เอาวงมอเนี่ยไปร้องอีก
อือฮึ
แล้ววงมอนี่ร้องไม่ได้นะครับสมัยนั้นดนตรีจะร้องไม่ค่อยได้มอจะร้องคนเดียว
อืม
ชั่วโมงครึ่ง ไมค์ก็ไม่ดีปรับ sound ก็ไม่ดีแล้ว
ใช่ใช่
เชื่อไหมว่าร้องแล้วเหนื่อยแบบเหนื่อยปอดอะ
อือฮึ
โอ้ยเอายอมทุ่มเท <laughs> คือพูดง่ายๆว่าเจ้าของคนเดียวนี่เล่นสามที่เลยแหมมันฮอตมากครับตอนนั้นตอนนั้นว่าโชคดีของเราเราทำงานเต็มที่ไงเราไม่ได้ว่าทำงานแล้วเสียงดังแล้วเอาตังค์มาร้องร้องไปมาเดี๋ยวได้ตังค์เราไม่เคยคิด
เราร้องเต็มที่
ต้องทุ่มเททั้งกายและใจให้คนเขาฟังและเจ้าของร้านฟังแล้วเขาอินแล้ว เขามีความสุขกลับไปเราก็มีความสุขด้วยเราคิดตั้งแต่ตอนนั้นแล้ว
อืมเราเราเป็นคนแบบนี้มาตั้งแต่ตอนนู้นแล้ว
อืมเรื่องจริงเรื่องจริงฮะ ครับผม
เอาคราวนี้หลังจากที่เรามาเล่นร้านที่สองเสร็จปุ๊บเนี่ยใช้เวลานานขนาดไหนเอ่ย ที่ร้านที่สองเนี่ยฮะ
หมายถึงหมายถึง อ๋อ
ที่กว่าจะขยับมาอีก step หนึ่ง
ยาวครับยาวเป็นปีเลย
เป็นหลายปี
คือเล่นสองที่สามที่เนี่ยเป็นปีเลยครับ
อืม
ครับ
ก็ยังรับจ้างร้องเพลงแบบนี้ไปเรื่อย
อืม ไปเรื่อยไปเรื่อยคือเราเป็นเหมือนว่าเกิดมาเป็นนักร้องที่ เขาออกเทปกันไปจนแบบไม่รู้จะว่ายังไงแต่เราไม่เคยคิดไม่เคยใฝ่ฝันไม่เคยมี เขาเรียกอะไรอ่ะ อยากจะแบบก้าวไปไกลๆคือความคิดจะอยู่อะพอใจในสิ่งที่มีอยู่เอ้าเงินเดือนเยอะพอแล้วแค่นี้เกิดเราออกไปแล้วไปออกเทปไม่ดังอ่ะ
อ่า อ๋อ
เงินตรงนี้เราหายหมดเลยนะ
อ่าครับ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 
ถ้าถ้าเกิดออกไปแล้วดังมันก็ดีไปใช่ไหม
อืม
กล้าพูดตอนอยู่สยาม ตอนนั้นมีเอ่อมีเจ้าของค่ายดัง
ครับ
บอกได้เลยค่ายดัง อาร์ เอส
อ๋อค่า อาร์ เอส
เป็นรุ่นคุณพ่อไม่ใช่คุณลูก
อืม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 
เชิญพี่ไปนั่งที่โต๊ะแล้วชวนพี่ไปทำทำทำเพลงที่ค่าย
ครับ
บอกว่าเอาทั้งวงหรือเปล่าครับ ถ้าไม่เอาทั้งวงผมไม่สามารถรับได้เขาบอกเอาสองคนมือคีย์บอร์ดเขาหน้าตาดีไง
อืมอืมอืม
เออผมสามารถเลือกได้แค่สองคนอีกสองคนเขาลุกเขาไม่ได้ งงบอกงั้นผมต้องขอโทษด้วยครับผมไปไม่ได้จริงผมทิ้งเพื่อนไม่ได้เพราะลูกเพราะเพื่อนสองคนเขามีลูกอ่อนทั้งคู่ถ้าผมทิ้งเขาไปเขาตกงานเขาจะทำยังไงครับ
อืม
เขาจะเอาเงินที่ไหนมาเลี้ยงลูกอะผมผมทิ้งเขาไม่ได้จริงต้องขอโทษดิกราบขอโทษ
อืม
ถ้าเอาสี่วงผมสี่คนผมไปถ้าสองคนผมขออนุญาตนะครับ
ครับ
โอ้เราก็ไม่รู้เขาโกรธหรือเปล่า ตอนนั้นวงคีรีบูนวงอินทนินวงอะไรอะ ที่กำลังดังเลยอ่ะ
ครับครับ
ถามว่าคนถามเพื่อนถามว่าทำไมมองไม่ไปวะ
อืม
กูรักเพื่อน <laughs> มึงน่าจะไปดังแล้วกลับไปช่วยเพื่อนก็ได้เอ้ยเราคิดไม่ถึงเนาะ
เออ
เออเราคิดไม่ถึงไงเราเด็กอะตอนนั้นอะอายุยี่สิบสี่
ครับครับ อ่า
ถือว่าเด็กนะตอนนั้น
ครับครับครับ
เออถ้าไปดังแล้วช่วยเพื่อนได้ทำไมไม่คิดบอก
ก็ดีนะเออ
กูก็ไม่รู้อ่ะกูคิดไม่ได้กูคิดว่ากูอยากช่วยมันตอนนี้ไง
เออ เออครับครับ
กูทิ้งถ้ากูไปมันตกงานแน่เออมันตกงานแน่เราก็เลยเฮ้ยด้วยความรักเพื่อนกูเอาความดีกูเก็บไว้ตรงนี้แล้วกันนะ
ทิ้งไม่ได้
ไม่เป็นไร วันหนึ่งถ้าได้ออกก็ออกอะไรเงี้ย จับพลัดจับผลูครับไม่นานนู่นเลยตอนนี้เอ่อรัชดากำลังบูมเลยโอ้โหร้านบรอดเวย์พวก เยอะแยะไปหมดเลยพี่หมอก็ไปลองเพื่อนก็ชวนไปอีกเพื่อนที่เป็นนักแต่งเพลงอ่ะ ชวนไปทำวงแล้วไปเล่น แล้วก็ เออลืมเล่าลืมเล่าเล่าแล้วต้องละเอียดเนาะอืมละเอียด
ละเอียดครับ
<coughs> ช่วงที่เล่นสยามมีมีวงอยู่วงหนึ่งซึ่งน้องชายเป็นนักร้องนำ แต่พอมีขออนุญาตเอ่ยนะช่องสามเลยนะช่องสามจัดประกวด
อืม จัดประกวด
เอ่อ Music Festival ปีแปดเก้า
ครับ
ประกวดวงสตริง Music Contest เพื่อนที่วงน้องชายร้องก็เขาเห็นแววเราไง
อ่า
คือพูดตรงกันน้องชายร้องกับเราแล้วเขาคือเขาชอบเรา <coughs> ก็มาชวนมอไปประกวดกันไหมช่องสามประกวดวงสตริงบอกเฮ้ยจริงเหรอ ก็น้องชายไม่ไปบอกไม่น้องเขา น้องเขาจะลาวงแล้วเขาเขาเบื่อร้องเพลง
อืม
เขาทำทำงานประจำเขาดีกว่าโอเคงั้นไปเราไปช่วย คือหัวหน้าวงก็คือนรงค์เดชะ รู้จักไหมครับวงสเตอร์วงสเตอร์
อ๋อเหรอ
เพื่อนสนิทกัน
พี่เวสป้าเหรอ
ไม่ใช่เวสป้าอีกคนหนึ่ง
อ๋อพี่พี่
พี่ลงพี่ลง
พี่ลงพี่ลง
มีคนทำเพลงแกมมี่
ครับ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 
นั่นน่ะคือหัวหน้าวง
โอ้ my god
แล้วก็มีมือคีย์บอร์ดอีกคนหนึ่งเป็นผู้หญิงนะ
ครับ
อยู่วงผู้หญิง
อ่า
ที่เขียนเพลงเพลงซิงเกิลใหม่เนี่ยตอนเนี้ย
อ๋อเหรอ
ใช่ครับเดี๋ยวค่อยเท้าความ <laughs> เดี๋ยวค่อยเท้าความเออเออเออแล้วก็ไปประกวดกัน
อ่าเดี๋ยวค่อยทักความได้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 
วงเป็นร้อยเลยอะ
ครับ
เราก็อาศัยเพลงไทยมั่งเพลงฝรั่งมั่งก็เข้าไปรอบลึกๆๆๆๆจนไปได้แชมป์
แชมป์เลยใช่ไหม
คว้าแชมป์เลย วงสตริง
อันนี้คือประกวดครั้งแรก ครั้งเดียว
แสนเดียวได้หนึ่งแสน
และได้แชมป์เลย
ได้แชมป์วงสตริงของช่องสามจะเซ็นสัญญา
โอ้โห อ่าฮะ
ทำทำเพลงกันอะไรเงี้ยแล้วก็ใครเป็นดาราได้ก็เป็นอะไรเงี้ย
ครับครับ
แต่มันก็
ตอนนั้นอายุเท่าไหร่นะ
ตอนนั้นเออสามสิบ
ประมาณสามสิบแล้ว
ประมาณสามสิบครับ
โอ้แสดงว่าในช่วงเล่นกลางคืนนี้เล่นมายาวนานนะถ้าอย่าง
สามสิบ ตั้งแต่ยี่สิบสี่อ่ะ
ใช่ไหมก็ประมาณหกปี
อายุยี่สิบสี่ หกปีครับ
โอ้ เดี๋ยวย้อนกลับมานิดนึง
<laughs> ครับ
ที่ที่พี่มอเอ่อ ร้องเพลงกับเพื่อนๆเนี่ย skill ในการร้องตรงนี้เอามาจากไหน ฝึกเองไม่มีใครสอนไม่ได้เรียนที่ไหนแล้วประสานได้ยังไง
บอกว่า skill เนี่ยมา
มาเองเหรอฮะ
มาตั้งแต่เกิด เหมือนเหมือนแบบว่าพระเจ้าให้มา
พูดอย่างนี้เลยฮะ
จริงๆไม่เคยไปเรียนกับใครเลย
ครับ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 
ก็คือฟังเพลงฝรั่งมีเทคนิคการร้องยังไงเสียงหลบยังไงสั่นสั่นหยาบสั่นละเอียด อะไรเงี้ยฝึก
เออ
ฝึกหมดเลย ครับ
ก็คือฟังเพลงเยอะมาก
คือทุกเพลงที่พี่มอร้องเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเพลงไทยหรือเพลงฝรั่งพี่มอต้องเอาใกล้เคียงแผ่นให้ได้อย่างน้อย
ครับ
แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ให้เสียงก็เหมือนสำเนียงก็เหมือนเอื้อนอะไรเหมือนเป๊ะหมดจะเอื้อนนะฮะ เกินก็ไม่ได้ขาดก็ต้องเอาเป๊ะซ้อมอยู่เงี้ยเป็นเดือนแต่ละเพลงกว่าจะได้
อ๋อคือ
เนี่ยนี่คือเรื่องจริง
มามุมานะมาก
มานะมากครับครับ
มุมา คือเป็นคนตั้งใจมาก
คือเป็นนักร้องแล้วเอาร้องให้มันดีแม่งไปเลยวะ
โอ้โห
ถึง คือไม่ได้เล่นดนตรีอะไรแล้วก็ทำให้มันดี
ใช่ วิธีฝึกตอนนั้นทำยังไงก็คือร้องตามแผ่น
อ่ะเปิดแผ่นมา
ครับ
เปิดมาเป็นสิบหลายสิบรอบร้อยแล้วก็เปิดฟังอย่างเงี้ยจะทำอะไรก็ทำไป เอาวันนี้กูจะแกะแล้วนะแกะเนื้ออะไรทีนี้เขียนเนื้อมาแล้วแกะทีละตัวร้องให้ได้ก่อนให้จำเมโลดี้คือฟังให้เมโลดี้ได้แล้วแกะทีละตัวนี่คือเทคนิคของพี่มอนะ
อืม
ฟังเยอะๆเมโลดี้ติดหูไม่เพี้ยนแล้วดูเนื้อร้องตาม เทคนิคของ skill ตรงนี้หรือเขาเรียกว่า detail ตรงนี้เก็บไว้ทีหลัง
ครับครับครับ
ทีหลังร้องตามให้ได้โอ้เป๊ะแล้วร้องเป๊ะแล้วทีนี้เก็บแล้วสำเนียง
อืม
อย่างเอออย่างภาษาอังกฤษสำเนียงมัน เยอะไปนิดเดียวแล้วเขาเพราะอะไรเงี้ยเอาหมดเลยเก็บหมด
โหละเอียดมากนะ
ละเอียดมากครับ
อืมละเอียดมาก
อย่าง
เป็นคนละเอียด
ภาษาไทยเพลงไทยก็ละเอียด
อืมแสดงว่าเป็นเป็นคนละเอียดอย่างนี้มาตั้งแต่ตั้งแต่แรกแล้ว
ละเอียดอย่างนี้แล้วก็จะ ตั้งแต่แรกครับ
อืมก็ฝึกอย่างนี้มาตลอด
ฝึกอย่างนี้ตลอด
แกะเพลงเองมาตลอด
ใช่ครับ
แล้วทำให้ skill ในการร้องตั้งแต่อายุยี่สิบสี่ถึงสามสิบเนี่ย มันก็แน่นนี่เพราะว่าร้องเยอะมาก
ใช่
คราวนี้ไปประกวดก็เลยเขาหรือและได้แชมป์มา
อืมมันเป็นเพลงที่เรา ฉ่ำฉ่ำมาแล้วอ่ะเพลงพวกนั้นน่ะที่เราไปประกวดฉ่ำมาแล้ว
อ่าเราฉ่ำมาแล้วเราเต็มที่มาแล้ว ใช้เพลงอะไรครับประกวด
เออเพลงแรกคือ Babe คณะสติ๊กอ่ะ
อ่าฮะ
เพลงช้าเพลงเร็วเพลง
อีฟเพลงชื่ออะไรนะ
Babe
เบฟ
Babe I'm leaving I must be on my way
อ่าฮะ อ่าฮะของของใครนะครับ
น้องแจ็คกี้อาจจะเกิดไม่ทันเลยดิ ของคณะสติ๊ก
ฮันน่าสติ๊ก
สติ๊ก
สติ๊กโอเค
สติ๊ก ใช่
โอเค
ตอนนั้นมันคือมันโชว์เสียงสูงไงโชว์พลังอ่ะ
อ่า อ่า
แล้วเราทำได้เพื่อนๆแวดวงดนตรีเขาก็ ไอ้หมอไม่ต้องห่วงเรามันทำได้อะไรเงี้ยก็เหมือนเหมือนเหมือนมันพวกมันให้กำลังใจเราด้วยแหละ
อ่า ไว้ใจไว้ใจมาก
เราก็ยิ่งทำได้โอ้โห
โอเคโอเค
ผ่านเข้ารอบเลย
โอเค
แล้วก็มีเพลง Let's Go เพลงของ ก็เพลงฝรั่งบ้างไทยบ้างก็ค่อยๆเข้ารอบมาลึกๆก็ลุ้นกันนะสมัยแบบเด็กๆกันเนาะ
ครับ ครับ
อ๋อโอ้โหเข้าชิงชนะเลิศ หัวหน้าวงเราพี่ลงไปคัดเพลงคองก้ามา
อืม
เคยผ่านหูไหม
ท่านหน้าเคยได้เคย
มันมันร้องมันเหมือนเขาแรปสมัยเนี้ย
ครับ
ใช่ใช่สมัยนั้นยังไม่ค่อยมีแรปไง
อืมอืม
โอ้โหคำไม่ใช่บ้านเบียดไปดูแดดจังแกโนยเกี่ยวกับที่อยากจะสวัสดีล่างกันทำไม่ใช่
ใช่ใช่
เชื่อพี่หมอร้องแป๊บเดียวได้ที่วงแม่งฝึกเป็นเดือนเพราะต้องร้องกันทั้งวง
เพลงนี้ร้องยากนะ
ร้องคอรัสแต่พี่หมอว่าเร็วๆหน่อยสิเหนื่อยนะเหนื่อยนะอะไรเงี้ยแบบช่วยหน่อยเรามันนักร้องที่ถนัดอยู่แล้วใช่ไหม
อ่าอ่า
ไม่กี่รอบเราก็ร้องได้แล้วแต่ของเขาฝึกกันเป็นเดือนกว่าจะพร้อมเราอ่ะเราก็ต้อง
โอ้โห
ให้เขามาตามเราไง
อ่าอ่า
อ่าเพื่อนกันเพื่อนกันกูยอมเหนื่อย <laughs> ให้เขาได้กันทั้งวง
อ่าแล้ว
คองก้า
ครับผม
ชนะเลิศเลย
ชนะเลิศเลย
เพลงที่ยากเป็นเพลงที่ยากที่สุด
อ๋อคือใช้เพลงคองก้าเป็นเพลงประกวดในรอบสุดท้ายหรือเปล่า
ตอนนั้น ใช่แล้วมันมีแล้วนรงค์เรานี่เล่นกีตาร์โซโล่ใช่ไหม
อ่า
ปล่อยกีตาร์ควักไม้กลองมาตีกลองปังปรึ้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 งมันเป็นมือกลองอีกพี่ลงเราเฮ้ยเก่งเว้ยเฮ้ยหูเพื่อนเรามันเก่งเว้ย
อ๋อฮะอ่าฮะ ครับครับ อืม
แล้วเปียโนอ่ะ ต้องเอามือคีย์บอร์ดที่เก่งมากๆมาเล่นเปียโนแบบนิ้วเป็นเป็นลิงอ่ะ
ครับ
เขาก็ไปคัดตัวมาของเขาเนี่ยเราไม่ใช่คนคัด ทุกอย่างทั้งดนตรีทุกชิ้นทั้งนักร้องทั้งคอรัสทั้งการเต้นเซตท่าเต้น ได้แชมป์ประกาศแชมป์กระโดดกันดีใจมากแบบ
คือพี่ลงพี่ลงเป็นคนเป็นคน
เฮ้ยนี่เราชนะแล้วเหรอ
set up ใช่ไหมฮะ
เซตทำทั้งหมด
โอ้โหพี่แกแกของจริงนะ
พี่ลงพี่ลง มันเก่งมากพี่ลงนี่
เออแกของจริง
<laughs> แต่เด็กกว่าพี่มอนิดนึง
ครับครับครับ
เก่งเก่งยอมแล้ว
ตอนนี้หลังจากที่พอวงได้แชมป์อันนี้ปั๊บแล้วยังไงต่อครับพี่
<coughs> ก็ที่บอกว่าเจ้าของช่องสาม ชนชนเซ็นแต่ว่าเราก็ไม่รู้ด้วยสาเหตุอะไรที่มันเลยเลยเลยมาก็เลยแบบ
อ่า
นิ่งไปเสร็จมา <coughs> พี่ลงเราพี่มอไปเล่นที่ โรงโรงแรมนารายณ์ระเบียงทอง
ก็เล่นกลางคืนเหมือนเดิม
ปังคือเหมือนเดิม
โอเค
ทีนี้มีหมดเลยทั้งพี่ลงทั้งพี่น้องเนี่ยอยู่ในวงเดียวกันหมดเลย
เล่นด้วยกัน
เป็นเพลงสากลแบบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพลงไทยแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนี่พี่ลงบอกเฮ้ยมอ นายอยากเข้าแกรมมี่ไหม เพราะว่าตอนนั้นอ่ะ มี <coughs>